เทวดามารพรหมใครๆในโลก ไม่สามารถนำเขาออกจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้เขายอมเป็นยอมตายอันนั้นเรียกว่าโสดาบันบุคคลแล้ว เพราะฉะนั้น ท่านจึงปลุกเราให้พระเราเนี่ยอย่าให้โยมมีแต่ศรัทธาสอนให้เกิดปัญญาเพื่อความแน่นแฟ้น เมื่อเขาเข้าถึงธรรมนี้เขาไม่มีโอกาสไม่มีวาสนาที่จะตกนรกอีกเลย ถ้าท่านอยากจะรู้ว่าเดี๋ยวนี้ท่านมีคุณธรรมขนาดพอที่จะปิดประตูนรกได้หรือยัง ลองตั้งปัญหาถามใจตนเองได้แล้วก็ตอบด้วยความซื่อ ไม่มีอคติแม้ท่านจะไม่ซื่อท่านก็จะรู้ท่านเองว่าท่านท่านพูดด้วยใจจริงหรือไม่ ท่านลองถามใจตนเองดูว่าสมมุติว่ากลับไปนี้มีคนมาถามจ้างเอาไหม ฉันจะจ่ายให้สักหนึ่งล้านสักสองล้านมานับถือศาสนาฉันเถิดเลิกเสียพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีประโยชน์อะไรไปปฏิบัติธรรมนั่งตากหมอกอดอดอยากอยากกินทุกข์กินยากถือกำมังเข้าเป็นแถวเหมือนเขมรอพยพ ไม่เห็นจะมีประโยชน์ท่านมาถือศาสนาเราเถิดเราจะให้สักหนึ่งล้านสองล้านเอาไหม แล้ววัดจะได้เข้าพระเจ้าอย่าไปนบอาจารย์สมภพอย่าไปเสือหัวลาวไปกัน แล้วมันจะตอบว่าอย่างไร ถ้ามันตอบว่าโอเคเอาไว้ปันหยังตั้งแต่เงินผู้แทนสามสิบบาทก็ยังเฝ้าเอาวะฉัน ก็แสดงว่า โสตปฏิยังคะธรรมของท่านยังไม่ถึง ท่านที่ทำบุญมาท่านก็จะได้บุญขึ้นสวรรค์แต่ประตูนรกก็ยังเปิดรอท่าน แม้ท่านจะเจริญสมาธิถึงจตุตถฌาน มีอำนาจนำมีอำนาจนำบริวารของตนเองถึงพรหมโลก แต่ท่านก็ยังหนีนรกไม่พ้น อัปปริมุตโตจะนิรโยยังไม่พ้นไปจากนรก อัปปริมุตโตจะติรฉานิโยนิยังไม่พ้นจากกำเนิดเดรัจฉานเมื่อบุญที่ท่านทำนี่หมดไปเมื่อไหร่เมื่อนั้นกรรมของท่านก็จะต้อง ตามมาท่านมีโอกาสที่จะหลงทางอยู่ แต่ถ้าบอกว่าอย่าว่าแต่ล้านเลย แสนล้านก็ไม่เอาตายดิ้นชักดิ้นชักงอแต่ๆลงตรงนี้ก็ไม่เอาไม่เปลี่ยนใจจะขอตายกับพระรัตนตรัย ยมพบาลตนไหนตัวใดก็ไม่กล้าโยนท่านลงนรกประตูนรกท่านปิดสนิท ไม่มีวาสนาที่จะได้ตกนรกที่ได้เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน บ้านเมืองของเรามีคนชนิดนี้สักกี่คน ถ้าพระสงฆ์องค์เจ้าไม่พยายามแนะนำพร่ำสอนนำไปสู่การปฏิบัติจริงๆจังๆแลกด้วยชีวิตอดอยากทุกข์ยากจนให้มันเห็นความทุกข์ในใจจริงๆด้วยปัญญา เมื่อนั้นแหละจึงจะพบจึงจะเห็น